สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวผมมานำเสนอเทคนิคแบ่งปัน นะต้นโมกนะโมกนุลา ต้นนี้นะครับ ปลูกเกิดจากกิ่งชำครับ กิ่งชำกิ่งเล็ก นะแค่นี้แหละ นะพอผมตัดแล้วผมจะได้ นะครับแล้วก็ชำน้ำนะครับชำน้ำได้แนวคิดจากอาจารย์หนุ่มระยอง อาจารย์หนุ่มเขาตัดแล้วมันโยน หล่นลงไปในบ่อปลา แล้วเขาเอาขึ้นมารากมันเต็มเลย นะผมก็เกิดไอเดียว่ามันน่าจะทำได้นะครับ เนี่ยครับผมให้ทุกท่านได้ดูเลย นะฮะสวยงามนะครับ แต่ว่าใช้เวลาอาจจะปี2ปี นะ3ปีอาจจะช้ากว่ากิ่งตอนนะผมบอกเลยว่าช้ากว่ากิ่งตอนแต่ว่า ก็ดีกว่าทิ้งอ่ะอย่างเงี้ย ถ้าเราจะสร้างไม้เราต้องตัดทิ้งเราก็ตอนเอา หรือกิ่งเล็กเราก็ตัดชำนะครับ ใช้วิธีการชำน้ำนะครับเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดู ทีนี้ชำอย่างไรเดี๋ยวมาดูวิธีการของผมนะครับ ผมให้ดูก่อนว่าเนี่ย นี่ครับ ชำแบบนี้ครับ นะอันนี้ออกรากรอบ นะอันกิ่งนี้ออกรากรอบ มันก็มีอาชีพไม่ออกก็มี นะครับอันนี้รากไม่รอบ อันนี้รากพอรอบ นะรากรอบอยู่2กิ่ง3กิ่ง4กิ่ง นะครับก็ชำเยอะอยู่แต่มันออก ประมาณ 7-8 กิ่งนะครับ นะการชำแบบนี้มันก็ดีนะดีกว่าทิ้งอ่ะนะครับนะ ลองดูแล้วเรานำไปปลูกนะปลูกลืม นะครับรับรองนะครับแบบนี้ได้รากรอบแบบนั้นเหมือนกัน วิธีการนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยท่านหาถังแบบนี้นะครับ นะถังพลาสติกจะเป็นกระป๋อง สีนี่ผมใช้กระป๋องสี นะหรือจะใช้ ถัง กระมังก็แล้วแต่ขอใบเล็กหน่อยนะ ถ้าเป็นป๋องสีเหลืองอ่ะป๋องเหลืองอ่ะที่ถวายสังฆทานพระก็ได้นะครับ แล้วหลังจากนั้นท่านก็ตัดโฟมมา โฟมให้ได้ขนาด นะโฟมได้ขนาดให้มันลงไปได้อย่างเงี้ยครับ แล้วก็เจาะโฟมนะครับตัดกิ่งโมกมานะชำแล้วก็วางลงไป กิ่งเนี่ยควันนะฮะผมควันนะ ผมควันเหมือนตอนเนี่ยอย่างเงี้ยครับ เนี่ยควันเหมือนตอนเลย ผมอธิบายนะผมจะอธิบายอย่างนี้ก็แล้วกัน เพราะว่าไม่ได้ทำให้ดูนะ ก็คือตัดกิ่ง โมกหนูลามานะไม้ชนิดอื่นก็น่าจะพอได้อยู่อันนี้ชำน้ำนะ แล้วก็ เอาโฟมมานะครับมีโฟมเจาะโฟมเป็นรูๆแล้วก็เอา กิ่งของโมกหนูลาเนี่ย นะครับปักลงไปเหมือนที่เราชำดินนั่นแหละแต่ว่าอันนี้เราปักลงไปในโฟมเราเจาะรูก่อนนะมีรู นะครับ เจาะรูนำร่องก่อนแล้วก็ เสียบลงไปอย่างนี้นะครับ เมื่อเสียบลงไปแล้วก็หาถัง เนี่ยผมใช้ถังสีนะครับใช้ถังสี จริงๆแล้วหาถัง กระป๋องเหลืองจะดีนะฮะ ซอฟๆหน่อย น้ำก็ไม่ต้องเยอะหรอกครับประมาณสัก5 ลิตรนี่แหละนะครับ แล้วก็เอาน้ำใส่จนเต็ม เราก็วางโฟมมันก็จะลอยถูกไหมครับ ไอ้ที่เราปักเนี่ยมันแน่นอยู่แล้วนะครับถ้ามันไม่แน่นท่านก็หาอะไร ดามนะ หาลิ่มปักนิดนึงก็จะแน่น อย่าให้มันลงไปลึกจนเกินไป นะครับมันหายใจไม่ออก <laughs> ให้มันอยู่ห่างประมาณสัก2 นิ้วเนี่ยนะ กำลังดีนะครับ2 นิ้ว2 นิ้วเนี่ย อันนี้มันหล่นลงไป เนี่ยนะครับ ประมาณนี้แหละครับ เมื่อเราใส่แล้วทำยังไงมันจะออกเลยไหมไม่ออกครับของผมนะ ผมก็ใช้วิธีการ อย่างนี้ครับ เมื่อเราใส่ลงไปแล้วเราควบแน่นครับใช้ถุงพลาสติกใบใหญ่เนี้ย เนี่ยผมใช้ถุงใบใหญ่ขนาดเนี้ย นะไปซื้อถุงพลาสติกมานะครับ แล้วก็สวมลงไปทั้งหมดเลยนะครับ จับตั้งลงไปในถุงแล้วก็มัดแน่นเลย นะผูกปาก มัดให้แน่น ทิ้งไว้แบบนี้ครับ นะของผมทิ้งไว้เนี่ย60 วัน นะครับประมาณ2 เดือนนะโดยประมาณ 45 วันขึ้นไป ผมก็ไม่ได้สังเกตอะไรเลยนะครับแต่ผมดูจากตรงนี้แล้วมันยังไม่เหี่ยว มันมีบางอันที่เหี่ยวทิ้งกิ่งไป แต่บางอันใบยังเขียวอยู่นั่นก็เชื่อว่าเขายังไม่ตาย นะฮะรากต้องเดินอะไรประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะผ่านไป60 วันผมก็ค่อยแกะดูนะครับแล้วก็ จับพลิกขึ้นมาดูนะครับก็ผลปรากฏว่าเป็นในลักษณะนี้ นั่นแสดงว่าชำได้ง่ายนะครับท่าน ข้อดีนะรู้อย่างนี้แล้วนำไปใช้ประโยชน์ยังไงก็เวลาท่านไปหาเพื่อน นะครับที่มีโมกหนูลา นะกิ่งตอนก็ไม่มีนะจะขอเพื่อนขุดก็เกรงใจนะครับ ท่านก็ตัดกิ่งเลยตัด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  ตัดเสร็จแล้วก็ใส่ถุงพลาสติกนะถุงก๊อบแก๊บ นะพรมน้ำหน่อยนะสลัดน้ำใส่เข้าไปมัดปากให้แน่นกลับไปถึงบ้าน ท่านก็ชำแบบเนี้ย ถ้าไปปักชำเลยได้ไหม ปักชำเลยมันไม่ขึ้นนะผมลองแล้ว ถ้าชำหน้าฝนก็ต้องไปรอแต่หน้าฝนอันนี้ไม่ต้องรอหน้าไหนเลยท่านได้กิ่งกลับมาถึงบ้านท่านก็ชำน้ำแบบนี้เลย นะครับทำแบบที่ผมทำเนี่ย แล้วก็ควบแน่นใช้ถุงพลาสติกคลุมเลย มัดปากให้แน่นนะ หลังจากนั้นมันออกรากมาอย่างนี้เราก็ไปชำนะชำลงถ้ารากไม่รอบทำอย่างไรไปปลูกเถอะ เดี๋ยวมันรอบทีหลังเชื่อเหอะ โมกเนี่ยออกรากง่ายนะครับเวลาเราไปปลูกนะมันจะออกรากเต็มเลยเรามาคัดอีกรอบหนึ่ง นะครับไม้ที่จัดรากรอบมาที่ผมทำสังเกตไหมพอปลูกไปเราลืมจัดรากเนี่ยรากออกเต็มนะครับ นะดีแต่ตัดออกเท่านั้นแหละนะตัดไม่หวานไม่ไหวนะผมก็เรียนทุกท่านอย่างนี้สำหรับท่านที่ไม่มีโมกนุลา นะไปหาบ้านเพื่อนแล้วก็ไปตัดเอาเลย นะไม่ต้องไปซื้อให้เสียตังค์จัดรากเสร็จนะ 1,000นะครับ 1,000 บาทเลยทีเดียวนะ จากที่จัดรากเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู อย่างเนี้ยนะครับ ถ้าไปสั่งให้เขาจัดอย่างเงี้ยไปปลูกมันจะโตไหมโตครับเนี่ยกิ่งจากกิ่งขนาดนี้แหละเนี่ยนะกิ่งเล็กๆเนี่ยผมก็ มาชำพอชำเสร็จแล้วก็มาจัดแบบนี้ นะครับ เนี่ยขนาดนี้นะครับที่เขาขายกันอยู่ตามท้องตลาดก็1,000 บาทนะครับ นะขายได้ง่ายๆนะแต่ถ้าจัดสวยจัดอะไรไปอีกสักพักหนึ่งก็จะ1,000 2,500แล้วแต่นะครับแล้วแต่ยี่ห้อก็แล้วแต่ นะแล้วแต่สวน แล้วแต่ยี่ห้อก็แล้วกันนะแล้วแต่สวนนะครับ บางสวนก็ถูกบางสวนก็แพงนะฮะก็ท่านก็ดูเอาพิจารณาเอา นะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ นะผมก็นำทุกท่านนะฮะมา แนะนำนะอธิบายในเรื่องการชำกิ่งโมกหนูลา นะไม่ต้องตอนก็ได้นะครับสามารถชำติดแน่นอนผมทดลองแล้ว เอาละครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสร้างงานไปด้วยกันสวัสดีครับทุกท่านครับ